Handa mayaṃ sarapaññena buddhamaṅgalagāthāyo bhaṇāma se. Sambuddho dīpasaṃ seṭṭho nisinno ceva majjhime Koṇḍañño pubbabhāge ca āganeyyē ca Kassapo Sārīputto ca dakkhiṇe haratiye Upālī ca pacchime pi ca Ānando bhāyābhe ca Gavampati Moggallāno ca uttare Īsāne pi ca Rāhulo. Ime kho maṅgalā buddhā sabbe idha patiṭṭhitā vanditā te ca amhehi sakkārehi ca pūjitā. Etesaṃ ānubhāvena sabbasotthī bhavantu no. Iccevamantantanamassanayaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ harantaṃ tassānubhāvena nattantarāyo. Handa mayaṃ buddhapasaṃsagāthāyoพุทธสิหิงโค นามะ bhaṇāma se.
อิติ ปะวาราสิหิงโค อุตตมยโสปิเตโช ยะถา กถา จิตโตโส สกาโร อุปาโท สักการะพุทธศาสนัง โชตยันโต วะทีโป สุระนเรหิมาหิโต ทารมโน วะพุทโธติ พุทธา สิหิงคา อุบัติมาณแดนใด ประเสริฐเกลิกไกร ดุจไกลพระศาสดา เป็นที่เคารพน้อม มนุษย์พร้อมทั้งเทวา เปรียบเช่นชวาลา ศาสนา ที่ยืนยง เหมือนหนึ่งพระสัมพุทธ สุวิสุทธิพระชนคง แดนใด พระดำรง พระศาสตร์คงก็จำรูน ด้วยเดชสิทธิศักดิ์ ทอปิทักษ์ อนุกูล พระศาสตร์บ่มีสูญ พระเพิ่มพูนมหินทา ข้าขอ เคารพน้อม วจีคอมขึ้นบูชา พิทักษ์ทรักษา พระศาสตร์มา ตลอดกาล ปวงข้า จะประกาศ พุทธศาสตร์ให้ไพศาล ขอพระ อภิบาล ชินมารนิรันดร์เทอญ